มาต่อกันที่เกมต่อไปนะครับมีชื่อเกมว่าท่ายักษ์แบกน้ำ
กติกาเกมท่ายักษ์แบกน้ำก็มีอยู่ว่าทั้งสองทีมจะต้องส่งตัวแทนออกมาทีมละ2คน คนแรกมีหน้าที่เทน้ำใส่แก้วให้กับเพื่อนคนที่2ที่จะมีหน้าที่เดินกางขาเลียนแบบท่าทางของยักษ์เพื่อนำน้ำไปเทใส่ภาชนะให้ได้มากที่สุดภายในเวลา2นาทีซึ่งผู้ชนะในเกมนี้จะได้รับไป2คะแนนครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับดูจากวิธีการเล่นแล้วเรามาถามความเห็นน้องๆกันสักหน่อยดีกว่า
ครับ ครับผม
ว่ามีความพร้อมมีความมั่นใจแค่ไหนน้องเนยจ๊ะเป็นไงบ้างเกมนี้
เนยเหมือนเด็กอนุบาลที่เพิ่งเลิกเรียนนะครับซอสเลอะเต็มเสื้อหมดเลย
เฮ้ย พี่ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย พี่โอ๊ตเองลูกพี่โอ๊ตเอง
หยอกหยอกเล่นหยอก
น้องเนย เจอวิธีการแบบนี้แล้วมั่นใจมากน้อยแค่ไหนลูก
หนูว่าต้องส่งคนที่แบบเคลื่อนไหวเก่งๆแบบเต้นเก่งๆมีลีลาแบบว่า
อันน่ะ
อะไรอย่างงี้แล้วเด็ก
5 คนที่ใครเต้นเก่งสุด
ตาหวาน
ตาหวานเหรอฮะ พี่ไม่เชื่อครับ
เฮ้ยพี่ก็ไม่เชื่อ เอ้าใครอยากเห็นตาหวานเต้นเสียงมา
ไปแล้วไปแล้วมาแล้วฮุกมาแล้ว เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แป๊บนึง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 ครับแป๊บนึงแป๊บนึงหนู งานบวชอยู่ทางนู้นลูก โอ้เต้นอย่างกับแห่นาคขึ้นโบสถ์ สรุปว่าเต้นกันทุกคนเลยยกเว้นตาหวานคนเดียว
ตาหวานเก็บไว้โชว์ในเกมไง
สรุปเกมพลิกครับเมื่อกี้
ใช่
ครับผม
พี่โอ๊ตทีมพี่มีความพร้อมไหมดูทีมผม
โอ้โห คุณไม่เห็นทีมผมเต้นเมื่อกี้เหรอ
อันนี้เจ๋งแล้วใช่ไหม ถ้าอันนี้เจ๋งแปลว่าพี่ไม่เคยเห็นพี่เก่งเต้น
ใครก็บอกว่าเก่งเต้นเก่งผมไม่เชื่อ
ผมก็ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ อ่ะเล่นคนเดียวเลย
อ้าวพี่อุ่นก็เต้นเก่งเหรอคะพี่อุ่น
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ โอ้ย
หอมปากหอมคอ
อันเนี้ยน้อยแต่มาก
อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพวกเรา
ไม่น่าเชื่อนะครับยังไม่เข้าเกม2แล้วนะครับผมตอนนี้
และในเกมท่ายักษ์แบกน้ำก็เป็นทีม Victory Blue เลยครับที่จะเป็นฝ่ายประเดิมในเกมนี้โดยส่งตัวแทนอย่างน้องเปี่ยมและน้องปันลงแข่งขันครับ
มีเวลาให้2
โอเค
นาที
2 นาที
นะพี่โอ๊ตโอเค
พร้อมนะครับน้องปันน้องเปี่ยม1 2นั่นไงยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่ถึงไหนเลยเฮ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
พี่ปันพี่โอ๊ตมีชุดกี่ชุดคะ
พี่มีชุดเดียวพี่มีชุดเดียวปัน เอาเท เฮ้ยเทลงเหยือกลูกเฮ้ย ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ ระวังระวังรถเพื่อนระวังรถโดนเพื่อนฟังเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาใหม่เร็วเวลายังเหลือเวลายังเหลือ เอาแก้วใหม่เอาแก้วใหม่เลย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 
ทิ้งไว้กลางทาง
ไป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  อึ๊บเข้ามาเข้ามาหมุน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  เออ เออ โอ้ย แล้วจะลาดบนแก้วได้ทำไมเล่า ใส่ไปใส่ไปใส่ไป หมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มจับจังหวะได้ มา เร็ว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 9 8 7โอ้ย6 5 4 3 2 1
หมดเวลา
ว่าเราต้อง
ไปเยอะนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะครับ
เป็นไงพี่โอ๊ต
เด็กคนนี้นะครับไปตรงไหนก็คือวุ่นวายนะครับ เล่นเกมอะไรก็โอ้โหเลอะเทอะไปหมดนะครับ มาถึงนะครับแก้วแรกยังไม่ทันถึงไหนเลยตะโกนถามพี่โอ๊ตมีกี่ชุดนะครับ มีในใจกับพี่หรือเปล่าตรงนี้โอ้โห
โอ้ยแต่ว่าสุดท้ายทำได้ดีนะ
ทำได้ดี
พอมันต้องปรับตัวปุ๊บเฮ้ยมันก็ลงตัวได้
คือหลังๆเริ่มจับจังหวะได้
ใช่
และนี่คือทีมสีน้ำเงิน เอาหน้ามา700ครับผมโอเค
พี่เก่ง
ครับผม
วิเคราะห์การเล่นของทีมนี้หน่อยพี่
โอ้ในขณะที่เขากำลังทรงตัวอยู่เนี่ยเขาก็มี balance ข้างล่างดีมากเลยเมื่อกี้เห็นไหมความกว้างดังนั้นตรงนี้ผมว่าสำคัญมากๆนะครับผมเยี่ยมมากเลยครับ
ใช่
โอเคครับผมได้เวลาทีมสีแดง
แม้จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปอย่างทุลักทุเล แต่ในที่สุดน้องปันและน้องเปียมจากทีม Victory Blue ก็ทำผลงานในเกมท่ายักษ์แบกน้ำได้ดีเลยทีเดียว ก็ต้องไปร่วมลุ้นกันต่อในช่วงหน้า ว่าทีม Victory Red จะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหน สักครู่เดียวครับ ต่อเนื่องจากช่วงที่แล้ว ทีม Victory Red ก็ได้ส่งน้องตาหวานสาวน้อยเท้าไฟ ลงมาเดินท่ายักษ์แบกน้ำโดยมีน้องจิ๊บสาวน้อยหัวร้อนเป็นผู้ช่วยเติมน้ำครับผม
พร้อมนะครับทีมสีแดงครับ
พร้อมนะลูก
พร้อมนะครับ1 2ไปแล้วไปแล้ว ครับไปย่อ แย่แล้วขาสั้นด้วยแย่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแม่นว่ะแม่นว่ะแม่นว่ะ โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
โอเค ย่อเยอะๆลูก
ย่อหมุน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 
ย่อเลยย่อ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 
หมุนหมุน โอ้ย โอ้ยเก่งว่ะ โอ้ยหมุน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 ทีหมุนหมุนหมุน
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปลูกไป
เอาหมุนหมุนหมุนย่อหมุนหมุนหมุน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเอามาใจเย็น หมุน ตรงจุดให้ตรงจุดด้วยยืนตรงจุดด้วยยืนตรงจุด ยืนตรงโอ้ยยืนตรงจุดก่อนยืนตรงจุดก่อน ยืนตรงจุดก่อน
อันสีชมพู อันสีชมพูเป็นแก้วเป็นแก้ว
เป็นแก้ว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 
โอ้ความเร็วจริง
9 8 7 6 5 4 3 2 1
สบายสบาย
พี่หวานคะย้ายอยู่ทีมหนูไหมคะ ไม่ย้ายกลับเลย แลกตัวกัน
เดี๋ยวเราเสียน้ำเงินเราเสียน้ำเงิน คงไม่ต้องตัดสินนะครับตรงนี้ก็คือชัดเจนกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อย่าให้พี่พูดให้พี่ปวดตับเลยว่า
อ่า
แต่ว่าทีมของพี่พี่บอกเลยแม้อาจจะ ทำได้น้อยกว่าแต่ภาพที่ออกมาพี่บอกเลย
อืม
very good
อ๋อ
อ่ะสรุปนะครับผมเกมท่ายักษ์แบกน้ำสีแดงชนะ
ครับ
หลังจากจบเกมท่ายักษ์แบกน้ำก็เป็นทีม Victory Red ขึ้นนำไปเป็น 3-1 คะแนน